อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตำพริกแล้วเราก็จะมาหล่นปลาร้า
เปลี่ยน
ปลาร้าข้าวคั่วนครสวรรค์ฝากเขาซื้อมา
เรื่องก่อนเราว่า ไปไปเต็มก็ลงข้างนี้ไม่มีใครแย่งไอ้ดูดูค่ายใหม่เนี่ย แต่ลงคานหน่อยเก็บดาวหน่อย
ผมจ่ายอยู่ข้างสมัยไม่ได้ตังค์
เสียงไม่ดัง
วันนั้นลงข้างสมัยได้เท่าไหร่พันห้า
นะทะเลาะกับลูกค้าอยู่เรื่อยเลย ก็ด่าลูกค้าแล้ว
น้ำมันเยอะๆโอ้เจ้มจน
ปั๊มลมที่อะไร
ปลาร้าที่ลาวเขาทำอย่างนี้ไหม
ขายได้แต่ที่นะมั้ง
นัวเหมือนกันเลย
ปลาร้าอร่อยนะตำส้มตำ
เออ
ตำเป็นป่ะ เป็นก็เอาสิ ไม่มีก็กลางวันไงเดี๋ยวก็ซื้อ
ปลาร้าตอน
เออ
เออเป็นตอนๆแล้วแซ่บเนี่ยฉีกได้วันนั้นไปบ้านกันนี่สองคนแม่ลูกมากับลูกสาว
ซื้อมาให้ตำจะตำไม่เป็นใช้ครกนี่ตำได้ป่ะ
เป็นกินเหมือนกันด้วยรสชาติ
อะไร
กินออกหวาน กินหวานไม่ได้
หวาน
ก็นัวนัว
ที่บ้านหนูตำส้มตำ
หวานหยิบชามให้เจ๊กบหน่อย
เอาเอาแล้วนะ
ชามเลยค่ะ
ดีเดือดแล้วเดี๋ยวเราต้มสักพักหนึ่ง
โอ้โหแสดงว่าฝีมือ
ไม่รู้มันปลาร้า ปลาร้าทำเอง
เออ
โอ้ยกลิ่นยั่วยวน
เพิ่มเลย
ไงกลิ่นยั่วยวน
โอ้โห กูจมูกอ่ะ
เออโถ่เอ้ยเฟิร์ส เนี่ยน้ำพริกน้ำพริกปลาร้าโอ้โหสุดยอดเลยนะ
หอมว่ะ
ฝากเอ๊ะซื้อมาเนี่ยปลาร้าข้าวคั่วนครสวรรค์แท้ อร่อยมากมาย อ่ะช้อนนี่เอาช้อนนี่ตักใส่เลย
ทำอะไร
น้ำพริกปลาร้า
นี่
เอาเอาเอาน้ำล้างหน่อยนึงช่วย
เพราะเดี๋ยวถ้า
ลงลงเพราะว่าเอาของกองมา
ถ้าปล่อยตรงนี้ไปใช้หัวเข้าไปเทท่อ
น้อม น้ำล้างหน่อยนึง ช่วยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงได้
เออช่วยนั่นก็ได้
บอกล้างหน่อย
นี่ไม่ต้องแล้ว
พี่น้องเมื่อคืนหนูเห็นหนูเห็นคนศึกษา
มา ตักข้าวเลยกินข้าวด้วยกัน
พูดพูดทำวิดีโออยู่พูด
อ้าวน้ำปลาร้าเทใส่เลยจ้วกปิดไฟก่อน อ่ะเทใส่เลย
ช้า
ไม่รู้เลยผมก็ไม่รู้เลย ต้องถามเขาด้วยแหละเพราะว่าคนจัดเขาจะรู้เพราะว่าเขาจะต้องโทรมาบอก บอกคนจัด ซื้อแล้ว
ทำไมไม่เทเลยอ่ะ
นี่ เดี๋ยวเราก็ปรุงรสด้วยมะนาวกับ
เยอะไป
เหรอ
อืม
แต่มะนาวอ่ะ
นี่อย่างนี้นะแล้วพริกผงโรยโอ้สุดยอดเลย
มีมีมี อืม
จริง ป่นโรยนะ น้ำปลาร้าหอมๆอย่างนี้
อืมค่ะ
อ่ะ มะนาวกับผงนัวก็ใช้ได้แล้ว
จ้า
ใส่ผงนัวไป
เฮ้ยนี่มัน
ไอ้หน่อยกินมาแล้วป่ะ
คนน้ำตาล
เหรอ
กินขาดปลาร้าไม่ได้เลย
เลยจะก็กินเลยก่อนเลย
อันนี้ไก่ปลาร้าไม่ได้
เออมากินด้วยกัน
มากินด้วยกันหน่อย
ยี่ไปกินข้าวไม่คนเยอะ
อืม อือกินอีกก็ได้
เนี่ยน้ำพริกเนี่ยปลาร้า
โอเค นี่ วันนี้สามอย่าง
แม่ไป ทำตัวไป
เมนูของเรา เรียบร้อยแล้วโอเคนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์
ไม่ล้าง
กินเที่ยวครัวท้ายรถ
นะเนาะ